ลูกไอมีเสมหะพ่นจมูกให้ลูกด้วยสเปรย์น้ำเกลือพอช่วยไหมเวลาที่ลูกเป็นหวัดมีน้ำมูกน้ำมูกไหลตกลงคอหรือว่าน้ำมูกเหนียวเหนียวก็อาจจะกระตุ้นให้ลูกไอการดูแลใช้สเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกให้กับลูกนั้นไม่ได้ช่วยเรื่องไอโดยตรง แต่ว่าช่วยเสริมทำให้อาการไอของลูกดีขึ้นได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าสเปรย์น้ำเกลือเองนะคะจะช่วยทำให้น้ำมูกที่เหนียวนะคะ มีความนุ่มนะคะ แล้วก็ขับออกได้ง่ายมากขึ้น และการดูแลใช้สเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกให้กับลูกนั้นนะคะ จะช่วยลดสารก่อภูมิแพ้นะคะ ที่อยู่ในโพรงจมูกนะคะ ที่อาจจะเป็นตัวนะคะ กระตุ้นให้ลูกไอได้ และยังช่วยลดปริมาณนะคะ เชื้อโรคที่อาจจะอยู่ในโพรงจมูกลูกลงได้ด้วยเป็นน้ำเกลือพ่นจมูกให้กับลูกนะคะ อาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องไอโดยตรง แต่ว่าจะทำให้อาการไอของลูกค่ะ ดีขึ้นหรือว่าหายได้เร็วขึ้นนั่นเอง ดังนั้นเวลาที่ลูกเป็นหวัดมีน้ำมูกนะคะ น้ำมูกไหลตกลงคอน้ำมูกเหนียวๆนะคะและใช้สเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกให้กับ baby นะคะ ในช่วงนั้นนะคะ ก็จะช่วยการไอหรือว่าน้ำมูกของลูกนะคะ ดีขึ้นได้เร็วค่ะ ถึงอย่างไรก็ตามแต่เวลาที่ลูกเจ็บป่วยไม่สบายก็ไม่ควรนิ่งนอนใจนะคะเนาะควรพาลูกปรึกษาคุณหมอนะคะดูแลลูกตามแผนการรักษาหรือว่ายาที่คุณหมอให้มาคู่กับใช้สเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกให้ลูกอีกแรงหนึ่งนะคะ ก็จะช่วยทำให้อาการของลูกหายดีขึ้นได้เร็วและภายหลังจากที่ใช้สเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกให้กับลูกแล้วนั้นนะคะ ก็ดูแลใช้ทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือนะคะซับน้ำเกลือส่วนเกินนะคะ หรือว่าซับน้ำมูกลูกออกอย่างเบามือแบบนี้นะคะทิชชู่เปียกหรือว่าผ้าเปียกของ tinynose เองนะคะอ่อนโยนปลอดภัยใช้กับ baby ทารกแรกเกิดได้นะคะ เวลาที่ลูกเป็นหวัดไม่สบายเมื่อไหร่นะคะ มีสเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกเด็กนะคะ แล้วก็มีทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือนะคะ ติดบ้านไว้อุ่นใจยังไงก็ได้ใช้ค่ะพิกัดจิ้มได้ตะกร้าด้านล่างคลิปนี้ค่ะ